สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 536 ของน้องแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันทั้งหมด 50 รายการนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ 200 บาททุกรายการ ปิดคู่ที่ 300 บาทนะคะ ก็ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ น้องฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่1นะคะ เริ่มกันที่พระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะ เป็นรายการที่1นะคะ น้องส่องให้ดูให้ชมกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังองค์นี้นะคะจะมีโค้ดภาษาจีนแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่1นะคะ ต่อไปรายการที่2นะคะ รายการที่2เป็นพระสมเด็จขี่แพะนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ วัดระหารไร่นะคะ ด้านหลังจะมี เหมือนผ้าจีวรนะคะ ฝังอยู่นะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จขี่แพะนะคะ เป็นรายการที่2นะคะ ต่อไปรายการที่3นะคะ เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยนะคะ เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยนะคะ องค์นี้จะมีคราบรักนะคะ เป็นรายการที่3นะคะ ต่อไปรายการที่4นะคะ รายการที่4นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะ เป็นรายการที่4นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่5นะคะ เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยพิมพ์7ชั้นนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่5นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่6นะคะ เป็นพระกุนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่6นะคะ รายการที่7นะคะ เป็นพระสมเด็จ องค์นี้จะมีคราบขาวขึ้นแบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่8นะคะ รายการที่8เป็นพระเนื้อคำหมากนะคะคำหมากนะคะ เนื้อออกสีชมพูนะคะ แบบนี้เลย องค์นี้นะคะเป็นรายการที่8นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่ไม่ได้ส่องกล้องนะ หนูน่าจะเมากล้องนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่9นะคะ รายการที่9นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ เป็นรายการที่9นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่10นะคะ รายการที่10นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังฉอชิงนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่10นะคะ ต่อไปรายการที่11นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่11นะคะ ต่อไปรายการที่12นะคะ เป็นพระปิดตาพังพการนะคะ ด้านหลังมีพญาครุฑแบบนี้เลย องค์นี้นะคะเป็นรายการที่12นะคะ ต่อไปรายการที่13นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ พุทธซ้อนกับพระอาจารย์ทิมนะคะ ปี 2509นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่13นะคะ ต่อไปรายการที่14นะคะ รายการที่14เป็นพระหลวงพ่อเกษมนะคะ หลวงพ่อเกษมนะคะ องค์นี้ปี 2518นะคะ เป็นรายการที่14นะคะ รายการที่15นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดบ้านแคนะคะ ยกช่อฟ้าสาราวัดเดิมบางนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่15นะคะ ต่อไปรายการที่16นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่16นะคะ รายการที่ 17 นะคะ เป็นหลวงพ่อพรหมนะคะ วัดช่องแค เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 17 นะคะ ต่อไปรายการที่ 18 นะคะ เป็นพระครูกรุณาวิหารีนะคะ วัดกิ่งแก้วนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 18 นะคะ ถ้าดูไม่ชัดดูไม่ทันแอดไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 19 นะคะ รายการที่ 19 เป็นรูปหล่อ เป็นเหรียญหล่อเหรียญจอบนะคะ หลวงพ่อเงิน องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 19 นะคะ รายการที่ 20 นะคะ เป็นพระปิดตาวัดรอนนะคะ จังหวัดพัทลุงปี 2509 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 20 นะคะ ต่อไปรายการที่ 21 นะคะ เป็นพระหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ เป็นเหรียญจัตุรพิษนะคะ ที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์วัดเขาใหญ่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 21 นะคะ ต่อไปรายการที่ 22 นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโรปี 19 องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 22 นะคะ ต่อไปรายการที่ 23 นะคะ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์สยามินนะคะ เหรียญ1บาทช้าง3เสียนนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 23 นะคะ รายการที่ 24 นะคะ เป็น เหรียญเจ้าสัวนะคะ ด้านหลังเรียบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 24 นะคะ ต่อไปรายการที่ 25 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดพระโคนะคะ เป็นเหรียญเสมา ด้านหลังตาโร่สัญลักษณ์นะคะ มีราบเลื่อนยศปลอดภัย องค์นี้เป็นรายการที่ 25 นะคะ ต่อไปรายการที่ 26 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ รุ่นพิเศษนะคะ ด้านหลังเขียนราบผลพูนทวีนะคะ มีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ นพเก้า องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 26 นะคะ ต่อไปรายการที่ 27 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังตัวหนังสือเขียนหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ องค์นี้เป็นรายการที่ 27 นะคะ ต่อไปรายการที่ 28 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดง องค์นี้นะคะ ปี 2516 เป็นรายการที่ 28 นะคะ ต่อไปรายการที่ 29 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้นะคะ เขียนว่าวัดประดู่ชิมพีด้านล่างนะคะ หลวงปู่โต๊ะรายการที่ 29 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 30 นะคะ รายการที่ 30 นะคะ เป็นพระหูยานนะคะ พระหูยานนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 30 นะคะ รายการที่ 31 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ เหรียญหลวงปู่หมุนวัดบ้านจาน จังหวัดศรีสะเกษองค์นี้เป็นรายการที่ 31 นะคะ ต่อไปรายการที่ 32 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตาราม ด้านหลังหนุมาน ปี 2521 นะคะ ที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมา องค์นี้เป็นรายการที่ 32 ต่อไปรายการที่ 33 นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโรปี 19 นะคะ รายการที่ 34 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ เหรียญเนื้อรมดำนะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังตัวยันอักขระคมชัดแบบนี้เลย เป็นรายการที่ 34 นะคะ ต่อไปรายการที่ 35 นะคะ เป็นเหรียญพ่อท่านขายนะคะ เหรียญพ่อท่านขาย เหรียญเสมานะคะ วัดสวนขันนครศรีธรรมราชปี 2500 องค์นี้เป็นรายการที่ 35 นะคะ ต่อไปรายการที่ 36 นะคะ เป็นเหรียญพญาเต่าเรือนนะคะ รุ่นรวยรวยรวยนะคะ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 36 นะคะ ต่อไปรายการที่ 37 นะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะ พระมเหสวนนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 37 นะคะ ต่อไปรายการที่ 38 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ปี 2466 นะคะ รายการที่ 39 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ ปี 2512 นะคะ ด้านหลังตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 39 นะคะ ต่อไปรายการที่ 40 นะคะ เป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ เหรียญปี 17 นะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังตัวยันอักขระแบบนี้นะคะ เป็นรายการที่ 40 นะคะ ต่อไปรายการที่ 41 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 41 นะคะ ต่อไปรายการที่ 42 นะคะ เป็นพระสมเด็จเกศโยพิมพ์ 7 ชั้นนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 42 นะคะ ต่อไปรายการที่ 43 นะคะ เป็นพระครูรุ่งวัดท่ากระบือนะคะ ปี 2484 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 43 นะคะ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมปี 2507 นะคะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ เป็นรายการที่ 44 นะคะ ต่อไปรายการที่ 45 นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นรายการที่ 45 นะคะ รายการที่ 46 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่โตะนะคะ อันนี้จะเป็นยันวงกลมนะคะ รายการที่ 47 นะคะ เหรียญขันน้ำมนต์หลวงปู่ทิมนะคะ วัดระหารไร่นะคะ รายการที่ 48 นะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อทองเหลืองแบบนี้นะคะ ด้านหลังตัวหนังสือเขียนหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 48 นะคะ ต่อไปรายการที่ 49 นะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะ องค์นี้เป็นรายการที่ 49 นะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่ 50 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังเป็นพระครูวิสัยโสพลนะคะ วงเล็บวัดทิมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 50 รายการสุดท้ายนะคะ ถ้าหากดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหน แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ